ก่อนหน้านี้หนูมาแล้วแบบหนูไม่มีอะไรในหัวเลยเพราะหนูก็เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ แล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือว่าอยากทำอะไร พอได้มาดูที่ EU ก็รู้สึกว่าจากที่หนูรู้สึกว่าหนูแค่ชอบซื้อเฉยๆกลับกลายเป็นว่าหนูอาจจะต่อยอดในสิ่งที่หนูชอบนี้ไปเป็นขายออนไลน์เพิ่มขึ้น
ขายของแบบชิ้นส่วนไก่อะค่ะตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้อยากจะมาขายออนไลน์บ้าง เพราะว่ากระแสนิยมแล้วก็ยุคสมัยเปลี่ยนนะคะก็เลยอยากจะออนไลน์แล้วอะค่ะ
ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ แล้วก็เป็นข้าราชการเกษียณ
เปิดร้านขายสินค้านะครับ เครื่องประดับของฝากอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ
แรก ๆ มาเนี่ยไม่ได้เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ แต่ว่ามาหาไอเดีย แต่พอเรามามันได้เห็นสินค้ามากมาย แล้วก็ไอเดียมันจะผุดมาเองอะค่ะ
ประทับใจทีมงานโค้ชบีมีทีมงานที่เป็นน้องๆที่ช่วยดูแล เรามาคนเดียว แล้วจะมีคนดูไหม พอมาเจอน้องทีมงานน่ารักค่ะ เป็นกัลยาณมิตรเหมือนเป็นคนไทยเลย
จริงๆ หนูก็ชอบหลายอย่างมาก แต่ว่าพอมาดูแต่ละอย่างโอ้น่าสนใจนี่น่าสนใจนะรุ่นเดียวกันอาจจะชอบ อาจจะซื้อผ่านทางหนูได้เลย แล้วหนูอาจจะต่อยอดกับสิ่งที่หนูชอบได้เลยค่ะ
ได้มาทริปจีนกับโค้ชบีนะครับ รู้สึกประทับใจได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ
ได้ ใหม่ๆ
เกี่ยวกับการซื้อของไปขาย การขายออนไลน์ การติดต่อสินค้า
ก็ไกด์ ไกด์
พวกพี่ๆ หลาย ๆ คนเขาจะมีแนวทางแล้วก็ช่วยคุยกันเนาะทำให้เรามีไอเดียแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นว่าสินค้าเนี่ยสามารถทำกำไรได้
มา make friend
สามารถไปต่อได้ ไกด์ดีมากค่ะ คือแบบว่าประกบคู่มาคนเดียวก็ไม่ต้องห่วง มา 2มา3ไม่ต้องห่วง
อืม
เพราะว่าทุกคนจะมีไกด์เป็นแต่ละครอบครัวอยู่แล้ว แล้วหนูเนี่ยเป็นมุสลิมเนาะแรกๆก็จะมีความกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องอาหาร แต่ว่าไกด์อะค่ะ แล้วก็โค้ชบีก็คือบอก guideline ว่าเราเนี่ยต้องทานอาหารฮาลาลนะอะไรอย่างเงี้ยคือไกด์ช่วยได้มากๆค่ะ
ได้เปิดโลกกว้าง มันได้เห็นว่ายังมีอะไรอีกเยอะที่เราต้องเรียนรู้ แล้วมันก็ทำให้เกิดไอเดีย จากเดิมที่เรา เอ๊ะ มองไม่ออกว่ามันมีอะไรที่นี่ จริง ๆ แล้ว EU ยังมีอะไรอีกเยอะมาก ขนาดว่ามา 3 วันเนี่ยยังเรียนรู้ไม่หมด มีอะไรที่ต้องดูอีกเยอะเลย ทำให้เกิดไอเดียการทำงานด้วย
ไกด์ของโค้ชบีอะค่ะน่ารักกับทุกคนเลยให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็เวลาเราจะไปซื้อของก็มีการต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะกับร้านใช่ใช่ค่ะให้เราได้ราคาที่ดีแล้วก็จำนวนไม่ต้องเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกที่มานะคะกะว่าซื้อแค่เนี้ยแต่ปรากฏว่าซื้ออย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อต่อให้ช่วยต่อให้อ๋อ ครับ ต้องเยอะอา
<laughs> คือเยอะมากได้ของแบบถูกใจแล้วก็ของที่ว่าไม่เคยเอาไปขายที่ร้านน่ะค่ะเจอเยอะมากแล้วก็เลยได้สินค้าใหม่
อ๋อ ครับ มีแต่ของใหม่ๆสวยๆ
มีแต่ของ
สวยๆ
สวยๆครับ
ถ้าสมมุติว่าขณะที่เราเดินเนี่ยไกด์สามารถสั่งออนไลน์ได้เลย เมืองอี้อูนะมีพวกอาหรับเยอะมาก รู้เลยค่ะว่าประเทศเขาอะรับสินค้ามาจากตรงไหน แล้วก็ภาษาอาหรับนี่คือจะมีเยอะมากเกี่ยวกับร้านอาหารไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเลยอะค่ะ พี่น้องมุสลิมบ้านเราอีกหลายคนหนูเชื่อว่าติดปัญหาตรงนี้ แล้วก็มีความกังวลตรงนี้ แต่ถ้าเราลองเปิดใจแล้วมามีที่รับรองได้แน่นอนค่ะ
สำหรับคนที่ตัดสินใจที่จะมาหาของไปขายหรือจะขายของออนไลน์นะครับ
ก็เลย
ผมแนะนำให้มากับโค้ชบีได้เลย
คือ
ไม่ต้องคิด
confirm ให้เลยนะ
ไม่ต้องคิดค่ะ
confirm ได้เลยครับ
มาเลยค่ะ
มาเลยครับได้ของที่ถูกใจ
ค่ะรับรอง แล้วก็ราคาถูกแน่นอน
และก็ราคาถูกแน่นอนครับ
ไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังครับ
Kalau siapa nak mari dengan Coach B dah, tak usah fikir banyak. Kalau nak mari, barang makan halal ni ada sungguh-sungguh, banyak sungguh-sungguh. Sebab orang dalam Cina ni pun banyak juga. Tapi yo adalah nanti Coach B tu yo nak cari tempat barang makan halal we kok orang Muslim belaka lah deh.
กัน
Ya, mari banyak-banyak deh.
ถ้าสนใจนะครับ อยากมาทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลย ตอนนี้นะครับทริปมาจีนโค้ชบีมี 3 แบบแล้วนะครับผม คือ 1 มากวางโจวนะครับ 2 มาอี้อูนะครับ และ 3 ครับผมมาอี้อูบวกกวางโจวจบครบหมดในทริปเดียวเลยผม และการมาจีนกับโค้ชบีนะครับไม่ใช่สอนให้คุณแค่มาทัวร์มาซื้อของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับใครมาจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนแถมฝั่งขายให้คุณไปด้วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนยิง ad Facebook นะครับสอนขายของบน TikTok นะครับและไฮไลท์สำคัญนะครับสอน TikTok แบบเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้านแถมให้คุณไปด้วยนะครับเรียกว่าคุณเป็นทั้งฝั่งซื้อและฝั่งขายนะครับจบครบในที่เดียวถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์